สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ Sriprapai อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปสั้นๆ กับตัว ISO สองหมื่นสองพัน เวอร์ชันสองพันสิบแปด นะคะ ลองดูนะคะว่าจะกระชับแค่ไหนนะคะ เพื่อทำความเข้าใจเตรียมพร้อมนะคะ ถ้าลงรายละเอียดลึกๆ แล้วเราค่อยว่ากันนะคะก็ถ้าตัว ISO สองหมื่นสองพัน เองนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นปีที่ประกาศออกมาเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็เป็นน้องใหม่ในแก๊งของ ISO นะคะก็เพื่อให้เราพร้อมสำหรับการทบทวนเนาะหรือทำความรู้จักกับตัวมาตรฐานก่อนที่จะลงประยุกต์ใช้กันแบบเต็มๆนะคะ เราจะมาสรุปแล้วก็ดูภาพจากตัวของ พี ดี ซี เอ ของตัว ISO สองหมื่นสองพัน ที่เขาออกมานะคะ ซึ่งเป็นการมองภาพรวมของตัวเรื่องของการ ประเมินความเสี่ยงนะคะ มองเป็น สอง ระดับสำหรับตัว สองหมื่นสองพัน ก็คือตัวเรื่องของความเสี่ยงระดับองค์กรนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงในเรื่องของ Operation สายปฏิบัติการ หรือกระบวนการผลิตก็คือระบบ HACCP นั่นเองนะคะ ซึ่งภาพนี้ที่เราเห็นจะเป็นตัวแทนของตัวข้อกำหนดทั้งหมดของ สองหมื่นสองพัน มีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อเหมือนกันนะคะ ใครที่เคยเรียนตัวข้อกำหนด ISO เก้าพัน เวอร์ชันสองพันสิบห้า ISO หมื่นสี่พัน นะคะ อันนี้เป็นโครงข้อกำหนดที่เขาเรียกว่าเป็น context of the organization เป็นเรื่องของตัว high level structure นะคะ เรื่องของโครงสร้างที่เป็นตัวบังคับว่าคณะกรรมการ ISO ต้องเขียนในเรื่องของตัว บทหรือเขียนตัวมาตรฐานเนี่ยในกรอบที่เหมือนกันตามโครงสร้างตัวของ High Level Structure นี้นะคะ ก็โดยข้อกำหนด พี ดี ซี เอ นะคะของ สองหมื่นสองพัน เขาปรับเป็น สอง วงด้วยกัน วงแรกก็คือวงใหญ่นะคะ ก็คือเป็นระบบบริหารจัดการภาพกว้างของบริษัททั้งหมดนะคะ ส่วนวงเล็กเองนะคะจะเป็นในส่วนของข้อ แปด ที่เป็นเรื่องของ Operation เรื่องของการปฏิบัติการต่างๆ ซึ่งจะเป็นตัวของ HACCP นั่นเองนะคะก็มาทำความรู้จักข้อแรกก็คือตัวข้อของเป็นเรื่องของวางแผนนะคะ การวางแผนนี้ตัวของข้อที่อยู่ในส่วนของการวางแผนวงแรกเนาะนะคะ ก็คือตัว planning ของตัวโครงใหญ่นะคะ ก็คือตัวของบริบทองค์กร ตัวนี้เองก็จะมองว่านะคะ บริบทขององค์กรของเราเนี่ยมีผลมีประเด็นภายนอกภายในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ที่มีความเสี่ยงหรือมีผลกระทบในแง่ของความปลอดภัยอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Food Defense ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อการร้าย หรือเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตต่างๆ พวกนี้นะคะ หรือกระทั่งเรื่องของ Food Fraud นะคะ เรื่องของอาหารปลอมต่างๆ พวกนี้เขาถือว่าเป็นประเด็นภายนอกให้เราประเมินนะคะ หรือประเด็นภายในโครงสร้างเรานานแล้วนะคะ มีผลกระทบในเรื่องของข้อร้องเรียนลูกค้าในเชิงของอันตรายทางกายภาพ อันนี้คือบริบทของเรานะคะ แล้วก็ในแง่ของข้อถัดมาก็คือเรื่องของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบในฐานะ Food Safety นะคะ Consumer ผู้บริโภคอยากได้อะไรบ้างนะคะ พนักงานที่อยู่ในส่วนของการผลิตทั้งส่วน High ส่วน Low Risk นะคะต่างๆเขาอยากได้อะไร หรือกระทั่งผู้บริหารเองอยากได้อะไรบ้าง หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นอย.หรือ นะคะประเทศปลายทางต่างๆเขาต้องการอะไร นั่นนี่คือในส่วนของข้อบริบทองค์กรเนาะนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของตัวขอบเขตการขอการรับรอง รวมทั้งระบบการจัดการที่เป็นตัว Food Safety ขอให้เราประยุกต์ใช้นะคะ พัฒนาประยุกต์ใช้รักษาไว้แล้วก็ปรับปรุงอัปเดตระบบอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของข้อ สี่ หลังจากนั้น planning ระบบต่อมาก็คือเรื่องของ leadership นำทำให้ดูนะคะ เป็นเรื่องของการเอ่อเรื่องนโยบายเรื่องความมุ่งมั่นของผู้บริหารต่างๆนะคะ รวมทั้งในเรื่องของตัวการกำหนดหน้าที่บทบาทความรับผิดชอบในสายของความปลอดภัยอาหารนะคะ อันนี้คือในส่วนของข้อที่ ห้า ส่วนข้อที่ หก เองนะคะ เป็นเรื่องของตัววางแผนนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนะคะ เช่น ในเรื่องของข้อ สี่จุดหนึ่ง เอง เรามองว่ามีปัญหาในเรื่องของตัวอาหารปลอมนะคะ เกิดขึ้นในวงการวัตถุดิบของเรานะคะ เพราะนั้นตัวข้อ หก เองก็จะมาประเมินความเสี่ยงโอกาสในการเกิดนะคะ แล้วก็ในแง่ของ risk ที่มีผลกระทบต่างๆ วางแผนว่าเราจะทำเรื่องอะไรบ้างนะคะ ในแง่ของการเพื่อที่จะลดผลกระทบเรื่องของอาหารปลอมตรงนี้ให้กับเรานะคะ แล้วก็วางแผนว่าตัว เค พี ไอ ทำยังไงถึงจะบรรลุกรณีมีการปรับเปลี่ยน process ปรับเปลี่ยนกระบวนการหรือปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของข้อ เจ็ด เป็นเรื่องของการสนับสนุน ไม่ว่าเรื่องคนเครื่องจักรสภาพแวดล้อมในการทำงาน หรือกรณีที่เรามีจ้างคนข้างนอกเขาทำนะคะ มาทำ validate มาทำระบบ ซี เอ พี ให้เรา มาเรื่องของตัว cleaning ตรวจในเรื่องของตัว swab test ต่างๆ พวกนี้ เรามั่นใจได้ยังไงว่าวิธีการแล้วก็ผลต่างๆ มีการเก็บบันทึกไว้ หรือการควบคุมในเรื่องของการจัดการผู้ให้บริการจากภายนอกนะคะ การควบคุมเอกสารการสื่อสารภายนอกภายในต่างๆ ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของข้อ เจ็ด นะคะ อันนี้คือแผนวางแผนของระบบ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อวางแผนเสร็จเราก็เข้าสู่การทำเป็นเรื่องของข้อ แปด โดยพอข้อ แปด เองนะคะ เขาก็จะแตะเป็นระบบ HACCP ทั้งก้อนของพวกเรานะคะ อันนี้คือ action ละ แต่ใน action นี้เองก็จะยังมี พี ดี ซี เอ นะคะ ในส่วนของระบบอยู่แฝงอยู่อีกอีกช่องหนึ่ง นั่นคือตัวของเรื่องของการเลือก Prerequisite Program นะคะ โดย ISO สองหมื่นสองพัน เวอร์ชันสองพันสิบแปด นี้ ก็ให้เราพิจารณานะคะ หนึ่ง กฎหมายบังคับอะไรบ้าง ในตัว Prerequisite Program สอง นะคะ ในเรื่องของตัวแก๊ง ไอ เอส โอ slash Series ทั้งหลาย สองหมื่นสองพันสอง นะคะ ขีดอะไรบ้างนะคะ ขีดหนึ่งสำหรับ food ขีดสี่สำหรับบรรจุภัณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราเลือกมาประยุกต์ใช้ อันนี้คือข้อกำหนดเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกสถานที่ตั้ง การทำความสะอาดนะคะ เรื่องการควบคุมสัตว์พาหะฝึกอบรมคน งานซ่อมบำรุงต่างๆ พวกนี้ถือเป็น prerequisite program ที่เราต้องมีและเลือกตัดสินใจโดยทีม หลังจากนั้นก็จะเป็นข้อกำหนดสำหรับเรื่องของการระบบสอดกลับนะคะว่าเราจะวางแผนระบบเรายังไงบ้างตั้งแต่รับวัตถุดิบเราจะมีการบันทึกการรับการให้โค้ดเขายังไงบ้าง อันนี้คือเรื่องของระบบสอดกลับจนกระทั่งเราส่งสินค้าออกนะคะนี่ยังเป็นศาสตร์ของการวางแผนอยู่นะคะหลังจากนั้นกรณีที่เกิดฉุกเฉินเกิดขึ้นนะคะน้ำท่วมไฟดับหรือกระทั่งในเรื่องของตัวระบบสาธารณูปโภคไม่มานะนะคะหรือหม้อแปลงระเบิดระบบความเย็นไม่ทำงานหรือกระทั่งระบบคอมพิวเตอร์เราโดนไวรัสนะคะอันนี้คือสถานการณ์ฉุกเฉินที่เขาให้พิจารณานะคะแล้วก็กำหนดแนวทางการจัดการเราจะกักเราจะโฮเราจะประเมินความปลอดภัยของสินค้าเรายังไงบ้างนะคะสำหรับตัว สองหมื่นสองพัน เวอร์ชันใหม่เนี้ยรบกวนพวกเราซ้อมด้วยนะคะว่าถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นน้ำขาดแคลนหรือนะคะระบบโปรแกรมเราโดนไวรัสโจมตีเราจะมีการดูแลยังไงบ้างนะคะในการจัดการเพื่อที่จะได้ปรับปรุงระบบต่อไปในอนาคตอันนี้เป็นเรื่องของตัวการวางแผนนะคะในส่วนแรกหลังจากนั้นนะคะเราก็วางแผนต่อมาเพื่อที่จะประกันในเรื่องของระบบความปลอดภัยในการผลิตอาหารเราเขาเรียกว่าเป็นระบบ ฮาซับ นะคะตั้งแต่เรื่องของการประเมินนะคะในเรื่องของ Prelim State Product Desk Raw Mat Description นะคะบรรยาย flow เขียน flow บรรยาย flow ทำการประเมินอันตรายต่างๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นแล้วก็ใช้แผนภูมิต้นไม้หรือนะคะการประเมินทั้งหมดห้าคำถามของเขาแล้วแต่พิจารณาให้เหมาะสมเพื่อที่จะประเมินว่ามีความเหมาะสมที่จะเป็น ซี ซี พี ในตัวมาตรการการควบคุมที่เราสร้างขึ้นนะคะโดยประเมินว่าโอเคนะสามารถที่จะติดตามได้ในแง่ของการติดตามจุดการควบคุมนั้นสองนะคะสามารถจำเป็นต้องมีการควบคุมนะคะมีค่ามีการวัดได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าติดตามแล้วปรากฏว่าสามารถที่จะเอาตัวสินค้าหรือประเด็นต่างๆที่มีปัญหาเนี่ยเอากลับมา rework reprocess ได้อย่างทันท่วงทีอันนี้จะเป็นเข้าข่ายในส่วนของ ซี ซี พี แต่ตัว โอ พี อาร์ พี เองก็จะมองว่าบางอย่างเราอาจจะไม่สามารถเอากลับมาได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะตะแกรงถ้าเวลาเราร่อนแป้งเป็นกะเราจะรู้อีกทีคือเป็นกะกะถัดมาเป็นกะกลางคืนตะแกรงขาดกะเช้าถึงจะรู้ว่าตะแกรงขาดเพราะคุณแกตรวจแบบนี้เพราะฉะนั้นคนนี้จะเป็นในเรื่องของตัว โอ พี อาร์ พี ในแง่ของการประเมินนะคะขอให้คำถามเราสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าตัวไหนจะคุมแบบ Prerequisite Program ตัวไหนจะคุมแบบ โอ พี อาร์ พี และ ซี ซี พี อันนี้คือการวิเคราะห์อันตรายนะคะหลังจากนั้นนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของการรับรองได้หมายความว่าถ้า โอ พี อาร์ พี ที่เราเลือกใช้ ซี ซี พี ต่างๆเรื่องของอุณหภูมิการฆ่าเชื้อมาตรฐานของตะแกรงสามารถที่จะร่อนอันตรายต่างๆได้ขอให้เราพิสูจน์แล้วก็เก็บหลักฐานยืนยันว่ามาตรการการควบคุมนี้จุด ซี ซี พี จุด โอ พี อาร์ พี เราสามารถที่จะจัดการได้ หลังจากนั้นนะคะก็เป็นการวางแผนในเรื่องของตัว ซี ซี พี โอ พี อาร์ พี Plan เราจะติดตามค่าอะไรอันตรายที่เรากลัวคืออะไรบ้าง อะไรที่เราติดตามนะคะ บันทึกที่ไหนกรณีออกนอกการควบคุม จะกักจะโฮจะปล่อย release ยังไง สามารถที่จะทำได้จริงไหมนะคะ ในเรื่องของการกักการโฮต่างๆ อันนี้ก็คือในส่วนของ HACCP Plan และ โอ พี อาร์ พี Plan หลังจากนั้นนะคะ เราก็มากำหนดในเรื่องของการทวนสอบระบบว่านะคะเราจะทำการทวนสอบระบบนี้ด้วยอะไรบ้าง ส่งสินค้าไปตรวจส่งน้ำตรวจ swab test air test ต่างๆ ทำ internal audit เรานะคะ หรือวิเคราะห์แนวโน้มเทรนด์ในเรื่องของตัวข้อร้องเรียนลูกค้า สินค้าที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดต่างๆ อันนี้คือในส่วนของการวางแผนว่าเราจะทวนสอบอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะคะก็เป็นในเรื่องของการทำละนะคะ การติดตามการควบคุมต่างๆ ในเรื่องของการประยุกต์ใช้กับตัว ซี ซี พี อันนี้คือลุยจริงนะนะคะ หลังจากนั้นเรื่องของงานสอบเทียบเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่เราใช้ในจุด โอ พี อาร์ พี จุด ซี ซี พี รวมทั้ง Prerequisite Program ด้วย อย่าลืมกำหนดในเรื่องของแผนสอบเทียบนะคะแล้วก็หลังจากที่เราประยุกต์ใช้ อันนี้คือตอนที่เราทำนะนะคะ มีเรื่องของการควบคุมการจัดการกรณี Product ออก ซี ซี พี ออกนอกการควบคุม เราจะ manage ผ่าน เอ็น ซี Product นะคะ อันนี้คือสายทำ หลังจากนั้นเราก็ติดตามก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ในส่วนของระบบต่างๆที่มา เช่น เรื่องของผล internal audit เรื่องของ prerequisite program นะคะ ต่างๆที่เรามี ซี ซี พี โอ พี อาร์ พี เราออกนอกการควบคุมไหม อันนี้คือวิเคราะห์ข้อมูลละ ทวนสอบดูละว่า พี ดี ซี เอ เราวงเนี้ยเป็นตัวที่เราวางแผนเราทำเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการปรับปรุงกรณีที่ปรากฏว่ามี complain มาก เราก็จุดที่ไม่เคยเป็น ซี ซี พี เราก็ทบทวนใหม่ โดยระบบการประชุมทบทวนระบบ HACCP เรา เราก็ปรับตัวเรื่องของตัว HACCP Plan เพิ่มขึ้น หรือบางอย่างไม่เคยเกิดขึ้นเลย เราก็ถอยออก อันนี้คือเรื่องของการปรับปรุง หรือกระทั่งในเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ปรับ machine ต่างๆ เข้ามาทดแทนของเดิม ให้ได้กำไรเอ่อให้ได้กำลังการผลิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็speed หรือกระทั่งเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยให้เร็วขึ้น ให้ทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้น หรือการปรับเปลี่ยนสารเคมีต่างๆ ที่เราใช้ในระบบ ซี ไอ พี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือให้เราปรับปรุงระบบเรานะคะ ให้สอดคล้องกฎหมายใหม่มากฎอะไรต่างๆมานะคะ นี่คือการปรับปรุงระบบ หลังจากนั้นนะคะในแง่ของการ action ต่างๆ ก็จะวงกลับมาอย่างนี้นะคะ ในส่วนของข้อ แปด ทั้งก้อนนะคะ เมื่อข้อ แปด ข้อมูลจากข้อ แปด ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เข้าสู่กระบวนการประเมินภาพใหญ่ของบริษัทนะคะ ก็คือเรื่องของการที่เราตัวของทำประเมินวิเคราะห์ผลทวนสอบนะคะ การดำเนินการตามความเสี่ยงต่างๆนะคะ แล้วก็การทำ internal audit การประชุมทบทวนฝ่ายบริหาร หลังจากนั้นสะท้อนเป็นเรื่องของการปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าร้องเรียนหรือ CAPA ต่างๆ ที่เกิดขึ้น หรือเกิดการออกนอกการควบคุมมากๆนะคะ ในส่วนของข้อ สิบ แล้วก็ในเรื่องของการ improve นะคะไม่ว่าจากการประชุมทบทวนการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ก็ให้เราปรับปรุงที่ข้อ สิบ รวมทั้งนะคะการประชุมทบทวนระบบ HACCP ด้วย อันนี้คือระบบเขาเรียกว่า ISO สองหมื่นสองพัน เวอร์ชันสองพันสิบแปด ฉบับย่อนะคะ ถ้าสนใจฉบับกว้างๆนะคะ ก็ติดต่อมาที่ออฟฟิศอาจารย์ศรีได้นะคะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ in-house training นะคะ หรือนะคะสนใจอยากจะให้อาจารย์จัดในแง่ของ coaching นะคะหรือดูแลในเรื่องของตัวการรับรองระบบมาตรฐานของโรงงานก็ได้นะคะคำว่า coaching ของอาจารย์เนาะนะคะที่บ้านอาจารย์สามารถตรวจการรับรองในเรื่องของตัว สองหมื่นสองพัน ได้ เพราะฉะนั้นก็ยินดีทั้งจะไปฝึกอบรมให้ที่บ้านของท่านที่โรงงานของท่าน หรืออยากจะเห็นอาจารย์ศรีและทีมงานนะคะ ไปตรวจตัว ISO สองหมื่นสองพัน ที่โรงงานก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ